โอ้ยแค่อย่างโหดเลย ตามมากัดถึงข้างเรือ <laughs> โอ้เหยื่อเสียทรงเลย เนี่ยกัดเสร็จแล้วจิบอยู่เนี่ย กัดดีเว้ยเฮ้ย แต่กัดไม่แม่นไหมพวกมึงโตกันได้ยังไงเนี่ยถ้ากัดอย่างขนาดเนี้ย กินอะไรเป็นอาหารกันวะ <laughs> เอาเรื่องครับทีนี้เอาเรื่องจริง ดูมันจะไปจิบตรงไหนเมื่อกี้นี่มันกัดนะ หลุด ไอ้โคตรโหดเลยตามมากัดถึงข้างเรือ ยึดเช่ แค่ตัวประมาณ4 ขีด 5 ขีดนะครับ ไม่ถึงครึ่งโลหรอกตัวเล็กๆโอ้โหโหดมากเลย แขว่งข้างเรือก็ไล่กัดข้างเรือเลย ก็ต้องกอช้าๆให้เขากัดทันหน่อยนะครับ ซ้ำสิครับแบบเนี้ย เฮ้ย มันโหดครับ <laughs> ไล่กัดเป็น จะโดป๊อกนี่ได้สนุกนะ โอ้โหช่างตึงโดนแล้วครับ
ตัวโอ้โห ตัวแรกครับ
อะไรวะ
ประมาณ ได้ไหมครับมาร์ค
ประมาณครึ่งโลครับ
ประมาณครึ่งโลนะครับ
ดีครับ ตัวต่อไป อยู่ครับ อยู่ไหมโอ้ยอยู่ อยู่ครับอยู่ โอ้แรงดีแรงดีครับตัวเล็กๆแรงดีครับ โอ้ ใจเย็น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  ได้หล่อแล้วเว้ย <laughs> ตอนนี้ขอปลดเก็บก่อนครับ โอเค เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่อยากใช้ gripper จะปล่อย อุ้ยไปแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย <laughs> ไม่อยากใช้ gripper ครับยังไงก็กะจะปล่อยละ
ปลายืมมีครับปลายืม
ไม่ยืมไม่ยืม ยังไงก็มีในคลิปอยู่ <laughs> กัดบ่แม่นขนาดนี้ก็จักกี่ว่าจังไดเนาะ จักเพิ่นพากันใหญ่มาได้จังไดแม่หากินจังไดหั่นแหม ลมก็พัดไปอีกทาง โดน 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 ฮ่าฮ่า โอ้ยสายหย่อน ตามเข้ามาหาข้างเรือเลยโอ้ชึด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 นี่ ฮ่าฮ่าเล่นกับเขาหน่อยตัวเล็กๆแรงดีมาก โดนเราจะปลดเบ็ดก่อนแล้วค่อยจับนะครับ อันตรายอันตรายตัวนี้ไม่โดนจุดสำคัญ มาดูตานะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ได้ถ่ายรูปแล้ว หลังจากหลุดมาเยอะ ก็ รุ่นนี้ น่าจะครอบก็ปีที่แล้วหรือปี2ปีที่แล้วครับ กำลังสวยเลยอ้าวสายเข้าอีก โอเคครับขอปล่อยนะครับผม ไปหนู
บรรยากาศ
ไปเร็ว ยกเบียร์ด้วย ยกเบียร์ยกเบียร์
อ้าวกี่จิ๊บบอก
เรามาตีจิบ
งั้นกี่จิ๊บ
นี่เรามาตีจิบ
เดี๋ยวมือแรงลงเฟียดอีกสะเทือนอีกซุ้มนั่นอ้าเลยนะ <laughs> ยังว่าเพื่อนเลย
ยกยก ยกเบียร์ยก
ไปได้ แหมมันขึ้นขึ้นนะ5 โมงขึ้นนะ มื้อนั้นน่ะ5 โมงกว่า